นี่นั่นนั่นนั่นว่าไงว่าไงกันพี่น้องมึงพรานดำหลายบ่หลายบ่หาเนี่ยกินเที่ยงครับวันนี้ตกเที่ยงพอดีครับ เดี๋ยวเก็บงานครับเก็บงานมื้อนี้มันเก็บแล้วครับเอาเงี้ยเลยล่ะ5 ไร่ครับโอ้ยป่าครับพอท่านหันป่าคอตัวไงโอ้นี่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 เห็นสันอยู่นี่สันอยู่นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่นว่าไงว่าไงกัน รถ โอ้ซุมมาพะเนี่ยวัดซุมมา โอ้ บ่ได้เจ้าไงคุบป่าขี้ไร่ใช่ไหมปลาไหลขนาดครับ ปลาไหลปลาไหลโอ้ปลาคอตะลุ่นบิ๊กๆเลยโตหันตัวใหญ่กว่านี้โตหัน โตหันใหญ่กว่านี้มันไปไสหรือบุ ไงจับไปเลย ปลาไหลครับปลาไหลพี่น้อง โอ้นี่ครับเจ้าของหน้าครับเสี่ยออดครับ เสี่ยออดผู้ใจดี เจ้าของหน้าเด้อพี่น้องเนี่ย งมปลาอยู่ โอ้ พี่แล้วมันพาพี่แล้วเตี้ย โอ้น้ำมันไหลเนาะ ต้องมีซุ่ม พี่น้องครับผม วันนี้มาสอนปลาซิวครับพี่น้องกับพรานดำครับพรานดำนะพี่น้องมึงพรานดำหลายบ่หลายบ่
หลายแล้วเนาะ
โอ้หลายว่าท่าน
กุ้งบักหลายว่ะ
ว้ายสอนดีๆน้ำคือดำคือคุณแต่หัวหน้า
นี่แหละมันบ่เป็นหยังน้ำบ่มีสารพิษกันแล้วกัน
โอ้น้ำมีสารพิษ
หน้าเขาบ่ได้เฮ็ดหน้า
กินแบบสดๆเพียวๆครับเอาไปตำครับมื่อนี้อยู่ไกลป่านนี้เมื่อเห็นแล้วฮ้อนเว้ย มื่อนี้รถเกี่ยวเข้าบ้านตะเวนครับมื่อนี้งาน เหลือหน่อยครับโอ้ล่มๆใส่ หาเนี่ยกินเที่ยงครับวันนี้ตกเที่ยงพอดีครับ เริ่มงามหน่อยแล้ว มีอดกุ้งครับพี่น้องคนว่า โอ้ ครับเอาลูกเกี่ยวครับวันนี้เขาหลังร้านคือเขาครับอยู่หลังร้านคือเขา หลังร้านครับ เก็บงานมาครับเมื่อเช้านี่เก็บงานมาแล้วปล่อยแล้วเมื่อเช้านี่เอ้ยมื้อนี้รองานมื้ออื่นครับ นี่งานจากเบิดแน่นะครับ เขาอยู่แถวบ้านก็จากเบิดแน่นะครับ ปลาซิวเฮ้ยทำได้ไรบ่
ก็ได้กินอยู่
มันได้พ่อก้อยบ่ล่ะเท้า
โอ้ยว่าท่านได้ฮอดบวกมันอยู่ได้พุ่นได้บวกมันอยู่พุ่นนี่ บวกมันขวานอยู่พุ่น
พาคนขับรถเกี่ยวมาสอนปลาซิวพี่น้อง <laughs> เก็บงานมาเมื่อเช้าครับพี่น้องตกเที่ยงพอดีฮอดหลังร้านก็สิได้พากันมา หาเบิ่งแนวกินเที่ยง แต่ได้มาเนาะถ่าพันหนุ่มมาท่านนี่มาครับพี่น้องรอพันหนุ่มว่าเป็นตะคือครับพี่น้องว่าสิโทรหาเพิ่นอีกอยู่จังหน่อยนี่ เออ คักคักคักคนน่ะ